ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งของวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน ชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมัน @24py ดูที่ขวาคลิปนะ สนใจก็ ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย วันนี้ก็เลือกมาทีมเดียวนะ ใช่ชอบ ตามนั้นครับไม่มั่นเฉยๆไป เมื่อวานนี้ใครมีกำไรยินดีด้วยนะ มาเริ่มเลยนะครับ ทีมที่ผมเอามาจริง ๆ ก็มีหลายทีมนะทุกคนแต่วันนี้ผมขอ ทีมเดียวพอนะครับ ทีมที่ผมเอามาผม <laughs> มาปั๊บก็รวนเลยทีเดียว ทีมที่ผมเอามาเนี่ยเป็นคู่นี้ แมนซิตี้เจอกับ นิวคาสเซิลนะครับอ่ะทำไมเอาเข้ามาใช่ไหมเจอกันล่าสุด เล่นในบ้านนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลแพ้ 2-0 นิวคาสเซิลนะครับก่อนหน้านั้นชนะแมนซิตี้ 2-1 แมนซิตี้นะครับเล่นในบ้านตัวเองชนะนิวคาสเซิลค่อนข้างบ่อย วันนี้นะครับเป็น quest ยิง1ในครึ่ง นิวคาสเซิลเนี่ยถ้าใครไปเช็คเรื่องอาการบาดเจ็บผู้เล่นของทีมนี้นะ จะรู้นะครับว่าตัวเจ็บเนี่ยสำคัญเนี่ย มีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าถ้าเตะกลางสัปดาห์ สุดสัปดาห์เนี่ยมันเหนื่อยมันล้านะมันมีโอกาส บาดเจ็บกันได้นะครับ เพราะงั้นผมว่า ต่อให้จะเข้ามารอบค่อนข้างไกลเนี่ยคือมันลุ้นแชมป์ได้แหละทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ถูกไหม ก็จบแค่ที่ 4 หรือรองแชมป์ถูกป่ะ แต่ว่า โปรไฟล์ก็ไม่ได้นะแชมป์ก็ไม่ได้ผมว่านิวคาสเซิลก็น่าจะพยายาม save ตัวเองนะเพราะว่านี่ก็ เพิ่งจะกุมภาเองนะสามารถ พลิกขึ้นไปยูโรปาลีกหรือไป UCL ในอนาคตได้นะถ้าเกิดว่าฟอร์มดี ตอนนี้คือนิวคาสเซิลตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนะทุกคนนะครับต้อง save ตัวเองนะแมนซิตี้เนี่ยต่อให้จะเป็น ดาวรุ่งตัวสำรองตัวจริง มันสลับกันได้หมดนะครับเคยชินกันแล้วนะเพราะว่าเตะอย่างเงี้ยทุกสัปดาห์นะฮะ แล้วก็แมนซิตี้นะครับล่าสุดเสมอสเปอร์ลูกรัก แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยว เจอสเปอร์ลูกรักผมทายแมนซิตี้แมนซิตี้เอาอีกแล้วนะ วันนี้จะเอาอีกแล้วหรือเปล่านะครับคือบุกชนะมาวันนี้นิวคาสเซิลถ้าอยากเข้ารอบ ต้องบุกชนะให้ได้ 2-0 ขั้นต่ำใน 90 นาทีคือผมว่าต้องมีผีผลามและโดนสวนหายแน่นอนน่ะ แมนซิตี้เป็นทีมที่เจ้าบ้านดีมากโอเคไหม ในบ้าน ตอนที่เจอ นิวคาสเซิลนะครับ ค่อนข้างดีมากนะครับ นิวคาสเซิลนะครับฟอร์มไปเล่นนะทุกคน ช่วงหลังมานี้ก็ฝืดๆนะ คือวันที่ยิงได้ก็ยิงได้แหละทุกคนแต่ว่าวันที่ ฝืดก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่า save ประคองตัวเองนะครับคิดว่านะ แล้วก็เตะแบบวอร์มเครื่องให้จบๆไปนะครับ ผมทายแมนซิตี้นะยิง1ในครึ่งนะครับ เอาเวลาไปเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดเกมหน้าดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดฤดูกาลนี้ก็ ฟอร์มพอใช้ได้ด้วยนะ ส่วนแมนซิตี้เกมหน้าเจอลิเวอร์พูลก็เล่นในบ้านนะ วันนี้เล่นรอบนี้เล่นในบ้าน เดี๋ยวเกมหน้าไปเล่นเยือน ลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ได้ไกลกันมาก นะผมว่าก็น่าจะเป็นแมตช์จริงจังก่อนที่จะเจอของจริง แมนซิตี้ตุงเดียว ชอบทีมไหนคนดูก็เม้นบอกกันได้นะก่อนจากกันไปก็ ฝากกันอีกรอบ @24py ครบจบทุกความมันก็ดูขวาคลิปฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากคนในช่องนี้ลงทุนคืนนี้แค่กดไลค์กันวันนี้ ลงทุนขอให้มีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ